hitachi นะครับ เปิดติดบ้างไม่ติดบ้างนะ อาการนี้ ส่วนมากที่เจอเลยนะ คือ supply มันเสียครับ power supply มันก็คือตัวนี้ ตัวนี้เป็นตัวควบคุมของ hitachi นะ รุ่นเก่าๆนะ จะเป็นลักษณะนี้ครับผม ก็จะมี supply จ่ายไฟ 5 โวลต์ 12 โวลต์มาตรงนี้ มาควบคุม CPU แล้วก็ นี่ แร่ความถี่ครับผม 8 เมกะเฮิรตซ์นะ ตัวนี้เป็นแร่ที่จะทำให้ CPU นั้นทำงานตามคำสั่งนะ เนี่ยมันจะเสีย เราต้องเปลี่ยนตัวนี้ออกครับผม ที่เปลี่ยนก็คือ แกะซิลิโคนที่เขาใส่ไว้เนี่ย โดยรอบออกก่อนนะครับผมแล้วก็บิดให้มันหักไปเลยครับผม ไม่ต้องไปแกะข้างหลัง ไม่ต้องไปดูดตัวหัวนะ เราบิดให้มันหักไปเลย บิดไปบิดมาก็หักแล้ว แล้วก็ใส่ตัวใหม่เข้าไปตรงนี้แหละเชื่อม เปลี่ยนเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปลองเลยนะครับผม เราประกอบเสร็จแล้วก็ลองเปิดดูนะครับผม นั่นติดแล้วเห็นไหมครับผม ติดแล้วครับผม นี่ ใช้ได้แล้วนะครับผม โอเคครับ จบงานนะครับ